สวัสดีครับพบกับผมบุญแต่งสอนแต่งภาพนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาหารายได้ออนไลน์นะครับโดยการทำสติกเกอร์ Line นะครับแล้วนำมาขายใน Line นะฮะโดยที่เราไม่ต้องมีความรู้ในเรื่องการออกแบบเลยนะครับผมจะใช้ Chat Gpt นะครับในการทำนะฮะจะมีวิธีการทำยังไงนะครับคอยไปรับชมและติดตามได้เลยนะครับ
ขั้นแรกนะครับ ผมก็เปิดไปที่ Chat Gpt ก่อนเลยนะครับ ไปที่ Chat Gpt ผมเปิดเข้ามากดหนึ่งทีปุ๊บนะฮะผมอะใช้วิธีการอัปโหลดรูปภาพเข้าไปนะครับ ตรงที่คำว่าถามอะไรก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยนะครับเขาจะมีเครื่องหมายบวกของเขาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็อัปโหลดเข้ามา จะเป็นลักษณะนี้กดบวกปุ๊บ แล้วเราก็ไปที่รูปภาพปุ๊บนี่เราก็เลือกรูปภาพอะไรก็ได้นะครับอ่าแต่ถ้ารูปภาพที่คนชอบชอบก็พวกหมาแมวหรือคนหรืออะไรเงี้ยอ่าอันนี้ผมเลือกรูปภาพแฟนผมเข้าไปนะครับนี่ผมเลือกรูปภาพผู้หญิงเข้ามาปุ๊บผมก็บอกว่าลอกคำสั่งนี้ได้เลยนะครับ อยากให้วาดการ์ตูนสติกเกอร์ cute ๆน่ารักน่ารักนะครับสไตล์จิบิไม่มีพื้นหลังใส่กรอบนะครับ ก็คือไม่มีพื้นหลังข้างหลังเนี่ยนะครับ ใส่กรอบแต่ละรูปตามหัวข้อต่อไปนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสวัสดีสู้ๆทำงานกินข้าวสงสัยนอนหลับโมโห แล้วก็ประชุมนะครับอ่าอันนี้เขาก็จะทำออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นออกมาเป็นรูปแนวนี้ออกมาเลยนะครับ ไม่มีกรอบนะฮะเป็นรูปแนวนี้ไม่มีกรอบเข้ามานะครับ เป็นรูปแนวนี้ไม่มีกรอบนี่นะครับ ผมอยากได้ประมาณแปดรูปจะทำมาแค่หกรูปอ่าผมก็บอกขาดรูปโมโหกินข้าวอ่านี่ผมก็ได้มาอีกสองรูปนี่นะครับนี่ผมก็ได้มาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนทำเนี่ยก็คือต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ให้เขาประมวลผมให้ไม่ใช่ให้เขาประมวลผลอะไรให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะช้านิดนึงแต่ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ อันนี้ผมทำไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราเสร็จแล้วนะครับอ่าเราสามารถกดเซฟได้เลยนะครับนี่นะครับกดที่คลิกที่รูปภาพนะครับ แล้วเราก็ไปคำว่าบันทึกนะครับ ไปคำว่าบันทึกนี่ปึ๊บอ่าเขาก็จะบันทึกรูปภาพมานะครับอ่าแล้วเราก็กดเหมือนเดิมนี่เราก็บันทึกฟึบนี่นะครับ บันทึกภาพแล้วนี่เหมือนกันบันทึกฟึบเมื่อผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไปโหลดนะครับโหลดที่ชื่อว่า Line Sticker Maker ก็คือตัวนี้นะครับ Sticker Maker ก็คือตัวนี้นะครับถ้าใครไปใช้ Android ก็ Play Store นะครับ ถ้าใครใช้ Apple ก็เป็น App Store นะฮะนี่นี่ใช้คำว่า Line Sticker ก็ได้เดี๋ยวน่าจะขึ้น นี่ อ่าใช้คำว่า Line Sticker ก็ได้นี่จะเป็นคำว่า Line Sticker Maker นะครับอันนี้นะฮะก็ขึ้นมานะครับอันนี้กดเข้ามาปุ๊บแต่ของผมอะคือ ผมสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะต้องมีการสมัครอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็จะมีการยืนยันเข้ามาในที่อีเมลของเรานะครับ เราก็สามารถสมัครแล้วก็ส่งได้นะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับเราไปคำว่าสติกเกอร์นะครับกดหนึ่งทีฟึบนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกรูปมาได้เลยนะครับ ผมเอาเลือกรูปนี้ละกันกินข้าวฟึบ นะครับแล้วผมก็กด ตัดรูปนะครับเพราะว่าผมยังมีพื้นหลังสีขาวผมอยากเอาเฉพาะรูป การ์ตูนข้างในนะครับผมก็กดตัดรูปนะครับแล้วผมก็ลาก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  เอาเฉพาะการ์ตูน นี่นะครับแล้วผมก็กดคำว่าต่อไป นี่เขาก็จะมี ให้เราเห็นว่านี่พื้นหลังเราหายไปแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ ถ้ามันไม่เน็ตเราก็งี้ขึ้นมาได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าต่อไปนะครับ เสร็จแล้วฟึบ ต่อไปนี่เราก็จะได้รูปนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็กดต่อไป เราจะแต่งรูปอะไรไหมหรือว่า ไม่แต่งเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าแต่งรูปเราก็มีงี้เพิ่มความคอนทราสต์สว่างอะไรเงี้ยให้ที่เรียบร้อยนะครับแต่ผมไม่เอา นะครับหรือจะใส่ข้อความก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าใส่ข้อความก็ได้กินข้าวอ่า ปึ๊บกดเข้ามาปึ๊บนี่นะครับ เราก็สามารถใส่ข้อความได้นะครับ ตัวอักษร เราก็เลือกตัวอักษรได้ด้วยนะครับ นี่ หรือเอานี้ดีกว่า อ่าผมเลือกตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ปุ๊บอ่า ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นแนวนี้กินข้าว นะครับกินข้าวปุ๊บ อืมกินข้าว เราสามารถขยับขยายได้ นี่เสร็จแล้วนะครับเราก็กดเครื่องหมายถูกฟึบเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อืมเสร็จแล้วเรากดเครื่องหมายถูกข้อความปั๊บนี่เสร็จแล้วนะครับกดคำว่าต่อไป นี่มันบอกว่ามาจะเป็นลักษณะนี้เลยเห็นไหมอ่าเราก็บันทึก อ่าเสร็จแล้วหนึ่งรูปนะครับนี่เราเพิ่มมาหนึ่งรูปนะครับเขาบอกว่าทำครบแปดรูปเมื่อไหร่จะเริ่มจำหน่ายสติกเกอร์ของคุณได้ทันทีแล้วก็กดตกลงนะครับผมก็เพิ่มเข้ามาอีกอ่ะโมโห นี่โมโห นี่แฟนผมโมโหบ่อยผมก็ไปที่โมโห ปึ๊บผมก็เลือกปึ๊บนี่ ชับนี่กดต่อไป นี่เสร็จแล้วกดต่อไปเห็นไหมครับ ง่ายไหมนี่เสร็จต่อไปเลย นี่อันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับบันทึก ฟับนี่ได้สองรูปแล้วเราก็ทำอ่ารูปที่สาม อ่ารูปที่สามเราก็เลือกในนี้มาฟึบ นี่ ผมก็ซูมเข้ามาในนี้นะครับแล้วผมก็ ก็แบบแค่นี้พอ อืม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 ไม่เอาตัวหนังสือเพราะตัวหนังสือเขาพิมพ์ผิดกดต่อไปนี่เสร็จแล้วต่อไป นี่ อ่าต่อไป ต่อไปนี่ก็จะเป็นอย่างนี้บันทึก นี่ได้สามตัวแล้วนะครับเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆตัวที่สี่สู้ๆอืม ซูมเข้าไป ฟืบผมจะเอาพื้นหลังออกใช่ไหมผมก็เนี่ยซูมไป ฟับ นี่ชึบ นี่นะครับ นี่อ่าประมาณนี้ ถ้าไม่เนียนก็กดตัดรูปอีกทีนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่านะครับ ต่อไปนี่ กด ต่อไปนี่ กดบันทึก ถ้านี้ไม่ดีก็ลบทิ้งได้เอาใหม่ ถ้ามันทำไม่สวยเราก็ลบทิ้งได้เอาใหม่นะครับเอาใหม่สู้ๆใหม่ นี่ตัดรูปฟึบ เราก็ทำให้ครบอะถึง แปดอันอะครับเราก็ทำให้ครบถึงแปดอันนะครับ เลือกทำตรงนี้ ตัวตัวนี้จะใหญ่หน่อย นี่ปาก มันสามารถมาแก้ตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ ตรงไหนไม่เนียนเราก็มาแก้นิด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 หน่อยตรงคำว่าเลิกทำตรงนี้นะ มาถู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 ตรงนี้เอานะครับ อืมต่อไปนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ไม่เนียนก็ตรงนี้ใหม่ อืม ต่อไปปุ๊บนี่เนียนขึ้นแล้วสู้ๆแล้วก็ต่อไป ต่อไปนี่ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็บันทึก นี่ผมกดมาที่สี่ เดี๋ยวอะไร ทำงานทำงานทำงานอ่าทำงาน กดตัดรูปเหมือนเดิมปุ๊บนี่ผมก็เลือก ทำงานอยู่ ทำงานอยู่นี่ทำงานฟึบกดต่อไปนี่ เยอะไปก็ดูเลือกทำได้ ต่อไปนี่ เสร็จแล้วกดต่อไป ต่อไปปุ๊บนี่จะเป็นอย่างนี้ อ่าฟึบ นี่ เราก็ทำเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับนี่สงสัย สงสัยสงสัยเราก็เหมือนเดิมตัดรูป ปึ๊บนี่ตัดรูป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  ต่อไปปึ๊บนี่ อันนี้ไม่ดีตรงนี้ ปากมันชอบเอาไปด้วย อืมเสร็จแล้วต่อไปปึ๊บนี่ ต่อไปนี่ ปึ๊บมันจะเป็นอย่างนี้อ่าบันทึก นี่นะครับต่อมา นอน ตัดรูปนิดนึง แล้วก็ ชิบ ต่อไป ชึบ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  ถ้าจะลบก็ตรงนี้ฟึบ ไม่ลบดีกว่าอย่างเงี้ยเดิมเดียวดีแหละอ่า ต่อไปต่อไปนี่ นี่อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วก็ประชุม ประชุมตัดรูป นะครับตัดรูป ต่อไปฟึบนี่เหมือนเดิมมันเอาปากไปด้วยมันจะเน้นในเรื่องสีอะครับมันก็เลยแบบ เอาปากไปด้วยมันใหญ่หน่อย อืม อ่าเสร็จแล้วก็กดต่อไปปึ๊บนี่ ปึ๊บ ต่อไปนี่ประชุมแล้วก็บันทึก นี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีคำว่ายื่นคำขอจำหน่ายนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ชื่อสติกเกอร์ก่อน แปดรูป แล้วก็ติ๊กสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็ ปึ๊บต่อไปนะครับ เขาก็เราก็รอให้เขาอัปโหลดนะฮะอันนี้ต่อไป สติกเกอร์คำอธิบาย แล้วก็ ก็จะมีราคาที่เราบอกนะครับนี่เริ่มจำหน่ายโดยอัตโนมัติลิขสิทธิ์ใครก็คือเรานะครับ อ่า เราก็สามารถใช้ได้นะครับ ความเป็นส่วนตัว ลองอ่านดูครับแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับ ชื่อโปรดใช้ชื่อสติกเกอร์อ่า สติกเกอร์ ผู้หญิง อืมผู้หญิง น่ารักน่ารักกัน อืมนี่ผมก็ใส่เสร็จสิ้นปุ๊บ อ่า ปุ๊บนี่ เริ่มวิธีเริ่มจำหน่ายจำหน่ายอัตโนมัตินะครับ คือมันจะมีตั้งค่าเงินส่วนแบ่งจากยอดขายนะครับ เราจะแบบ ตั้งต้องซื้อสติกเกอร์ได้เงินส่วนแบ่งอันนี้ถ้าเราอยากได้เงินส่วนแบ่งเราก็แบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าเราอยากจะได้โหลดฟรีเราโหลดฟรีเองอะฮะถ้าเราจะแบบโหลดฟรีโดยที่ว่า เอามาใช้เองโดยไม่ต้องเอาเงินส่วนแบ่งเนี่ยเราก็คลิกข้างบนนะครับแต่ถ้าใครจะหารายได้นะครับก็คลิกตรงนี้นะครับต้องซื้อสติกเกอร์ถึงได้เงินส่วนแบ่งนะครับอันนี้ผมลองทำเล่นนะครับผมก็เลยแบบ เราดาวน์โหลดฟรีไม่ได้เงินส่วนแบ่งนะครับ ผมกดต่อไปนะครับปุ๊บ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ผู้หญิงน่ารักน่ารักนี่อย่างนี้ อ่าเสร็จแล้วผมก็กดต่อไปนะครับแต่ถ้า ใครอยากจะทำเป็นหารายได้พิเศษอะไรเงี้ยก็เหมือนเดิม ต้องซื้อสติกเกอร์เท่านั้นนะครับ อืม นี่อ่านนี้ผมลองขายดิอ่านได้ต้องซื้อสติกเกอร์ได้เงินส่วนแบ่ง กดต่อไปปุ๊บ ชึบนี่มันก็จะเป็น สามสิบเอ็ดบาทนะครับแล้วก็ลองกด ต่อไปได้ ดาวน์โหลดฟรีไม่ได้เงินส่วนแบ่งกดต่อไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ ติ๊กให้หมด ส่งคำขอพิจารณา นี่ฟึบฟึบนี่เราก็ส่งคำขอพิจารณาฟึบ อ่าเราก็รอ นะครับนี่ตอนนี้เราก็รอคำขอพิจารณานะครับ อ่าเขาก็จะส่งเมลมาหาเราในนี้เลยเห็นไหม นี่เขาจะส่งเมลมาหาเรา นะครับ เดี๋ยวผมลองโหลดของผมให้ดูอ่ะอันนี้ผมเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ผมสามารถโหลดได้ด้วยนะครับ เวลาคนเขาซื้อเขาก็จะซื้อในนี้เอานะครับ อืมโอเคนี่เขาจะส่งมาให้เรานะครับใน Line นะครับนี่เขาจะส่งมาให้เราใน Line ในนี้นะครับใน Line เรานะครับ Line Creator Marketer นะครับนี่เขาจะส่งมาให้เราเรากดดาวน์โหลดในนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ อ่าเราก็กดดาวน์โหลดฟึบ เพราะเราเป็นของเราเองนะครับเราก็ดาวน์โหลดปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วนะครับนี่เราก็สามารถมาใช้งานได้นะครับ นี่สวัสดีครับนี่ เห็นไหมมันก็จะไปอย่างนี้เลยเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ของเรานะครับที่เราลอง ใช้นะครับแล้วก็ ลองทำใน Chat Gpt นะครับก็มาขายใน Line สติกเกอร์นะครับแต่ถ้าใครอยากจะลองขายเป็นล่ำเป็นสันเนี้ยก็ลองทำได้นะครับแต่ว่าผมบอกนิดนึงนะครับใน Chat Gpt เนี่ย เขาจะมีเขาเรียกว่าจะมีขั้นต่ำในการทำสติกเกอร์นะครับเขาเราไม่สามารถทำได้ทุกวันหรือหลายๆอันนะครับถ้าทำหลายๆอันเนี่ยคือเราต้องเสียเงินซื้อนะครับ โอเคหากมีข้อสงสัยยังไงนะครับสามารถเข้ามาคุยหรือคอมเมนต์หรือมาแชทมาหาด้วยก็ได้นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ